ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นการปิดฉากมาตรการ Test and Go
ค่ะ
เปิดรับนักท่องเที่ยวเข้าประเทศเต็มที่เลย
ใช่
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ
ก็เร็วด้วยนะ เร็วกว่ากำหนดเดิม หนึ่ง เดือน
อืม
ตอนแรกบอกว่า หนึ่ง มิถุนายนนะครับ
มิถุนาค่ะ
แต่พอสถานการณ์ดีขึ้นมีการคุมสถานการณ์ได้
มันก็ปรับเปลี่ยนได้นะค่ะ
ใช่ก็รีบเดินหน้าเลยนะครับ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนครบโดสเข้าไทยไม่ต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ แต่นักท่องเที่ยวที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือฉีดไม่ครบโดสต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก่อนเดินทาง
ค่ะ
เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง นักท่องเที่ยวที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือฉีดวัคซีนไม่ครบโดส แล้วก็ไม่ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ต้องกักตัวในสถานกักตัว
ค่ะ
เพื่อจะตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ในวันที่ สี่ถึงห้า หรือถูกกักตัว ห้า วัน
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ถ้าวัคซีนครบโดสมา
อืม
สอง เข็ม
อืม
ก็มา เอ ที เค เลย
อืมค่ะ
นะครับ อ่า ก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แต่ว่านักท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยยังต้องมีประกันภัยวงเงินคนละ หมื่นดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ
เพื่อจะรับนักท่องเที่ยวที่มีวงเงินเนี่ยมาใช้จ่ายฟื้นเศรษฐกิจไทยด้วยครับ
อื
อีกประการหนึ่งก็คือ
ม
ศบค ก็ปรับลดพื้นที่การระบาดเหลือ สอง สีแล้วนะตอนนี้
ค่ะ เป็น
เป็นสีเหลือง
ค่ะ
พื้นที่เฝ้าระวังสูงเพิ่มจาก สี่สิบเจ็ด เป็น หกสิบห้า จังหวัด
ค่ะ
สีฟ้าพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวเพิ่มจาก สิบ จังหวัดเป็น สิบสอง จังหวัด
อืม
เพิ่มระยองสงขลาเข้ามา
ค่ะ
ส่วนพื้นที่สีแดงเข้ม สีแดง สีส้ม ยกเลิกหมดเลยครับ
อา
แล้วก็ผ่อนคลายให้ร้านอาหารในพื้นที่สีเหลืองสีฟ้า ดื่มแอลกอฮอล์ได้จนถึงเที่ยงคืน
ค่ะ
แต่ร้านนั้นต้องได้รับเครื่องหมายชาพลัส
อืม
อ่า ยกเว้นผับบาร์คาราโอเกะยังให้ปิดอยู่นะครับ
ค่ะ
แต่ให้กลุ่มผับบาร์คาราโอเกะปรับเปลี่ยนนะครับ ให้บริการในรูปแบบอาหาร
อืม
นะฮะ เป็นการให้บริการอาหารตามมาตรการที่กำหนด
ค่ะ
ก็เป็นการเปิดช่องให้ธุรกิจท่องเที่ยวแล้วก็ร้านอาหารเนี่ยเขาได้ทำมาหากินได้สะดวกมากยิ่งขึ้นด้วย
อืม ค่ะ
เห็นว่าการผ่อนคลายมาตรการเหล่านี้โดยเฉพาะการปิดฉาก Test and Go
อืม
ทำให้ผู้ประกอบการโรงแรมผู้ประกอบการท่องเที่ยวเนี่ย
ใช่
เขาถูกอกถูกใจแล้วก็ขอบคุณรัฐบาลมากเลยใช่ไหมฮะ
ถูกใจ ใช่ค่ะ ก็ไปดูที่ภูเก็ตเนาะ
ครับ
ทางประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตค่ะ คุณธเนศ ตันติพิริยกิจ ท่านบอกว่าจากการที่ศบคมีการยกเลิกมาตรการ Test and Go นะคะ ที่จะเริ่มในวันที่หนึ่งนี้นะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มศักยภาพให้การเดินทางเข้ามาเนี่ยง่ายขึ้น
ครับ
ซึ่งประเทศไทยเนี่ยเป็นเส้นทางที่อยู่ในใจของนักท่องเที่ยวทั่วโลกอยู่แล้วนะคะ
อืม
เมื่อเงื่อนไขการเข้ามาประเทศเราเนี่ยง่ายขึ้น ก็คาดว่านักท่องเที่ยวเนี่ยจะเข้ามามากขึ้นพอสมควร โดยคุณธเนศเนี่ยยังบอกอีกว่าปัจจุบันนะคะ มีนักท่องเที่ยวต่างประเทศเดินทางเข้ามาภูเก็ตเนี่ยเฉลี่ยนะคะ
ครับ
วันละ สองถึงสามพัน คนเลย แล้วยิ่งช่วงไฮซีซั่นปีที่ผ่านมานะคะ
อืม
ก็จะเห็นได้ว่าตัวเลขเนี่ยโตกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับ
ส่วนช่วง low season เนี่ยตัวเลขก็โตขึ้นนะ สามสิบถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า ไฮซีซั่นเนี่ยคาดว่าจะโตมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ถ้ามีปัจจัยบวกอีกหลายๆอย่างเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าสงครามยุติลงก็จะทำให้คนกลับเข้ามาใน ประเทศเนี่ยมากขึ้น แล้วก็อาจจะเติบโตมากกว่านี้
ครับ
ซึ่งนักท่องเที่ยวที่เข้ามาที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้วก็ Test and Go เนี่ยเฉลี่ยอยู่วันละ สามพัน คนค่ะ เมื่อยกเลิกแล้วเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะเข้ามาถึงวันละ หกพัน คนเลยนะ
อืม
โดยก็คาดว่าเอ่อหวังว่าอยากจะเห็นนักท่องเที่ยวเข้ามาวันละหมื่นคนนะคุณธเนศก็บอกไว้แบบนี้
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ยังได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่า คนในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยอยากจะร้องขอรัฐบาลในเรื่องของภาษีบำรุงท้องที่ค่ะ เพราะอุตสาหกรรมโรงแรมเนี่ยจะเก็บตามรายได้ แต่ทุกวันนี้เนี่ยเก็บจากทรัพย์สินสินทรัพย์นะคะ
ครับ
แล้วก็จะต้องจ่ายภาษีแบบเต็มมูลค่าเลย
อืม
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ขอให้ลดต้นทุนนะคะ อีกเรื่องก็คือตลาดในประเทศเนี่ยเป็นตลาดหลักของไทยโครงการของรัฐบาลอย่างเช่น
ครับ
เอ่อ เราเที่ยวด้วยกันนะคะ ทำให้เงินในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยหมุนเวียน กระตุ้นให้คนทุกภาคในประเทศไทยนะคะ จึงขอให้มีการต่อ ต่อโครงการนี้นะคะ
ครับ
การ เอ่อ ในเรื่องของทัวร์เที่ยวไทย การเพื่อที่จะเป็นการสร้างเศรษฐกิจให้เข้มแข็งขึ้น อุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็จะได้พัฒนาขึ้นนะคุณธเนศก็ทิ้งท้ายแบบ
ครับ
ไว้แบบนั้น